เมื่อนี้ ในผ่านมาผ่ายตั้งนี้เลยมาถ่ายในปีๆน้องๆก็เลยรับชมกันด้วยกันเนาะโอเคตอนนี้น้องของที่ป้าไปตีอันป้ายนะป้ายตีอันนา เป็น เป็น แฮปเป็นโต๊ะหนังสือใหญ่ๆเป็นเอกลักษณ์อันเตียนเจียงตุงอ่ะปกติมาอีนี่เป็นที่มาถ่ายฝุ่งที่นี่น้ำนำกำเดียวค่ะ นี่ก็ยางไปยางมาเหมือนเจ้าอยู่แถวเด้อคนที่เที่ยวยางเรามาแถวตรงนี้ ไปดีสาวมาหับอยู่ค่ะ มันมาเจอปีสาวไปหับร้าน <laughs> ผ่านมาตรงนี้กูวันกูวันอะปีสาว มังกำก่อนน้องบอกไม้มังกำก็ปีสาวไม้เนี่ยมาหับ อ่านี่ค่ะตอนนี้ก็ มาอยู่ไว้ที่น้องตุ้ง <laughs> ถ่ายดอกไม้งามๆติดกล้องนี่เนาะ มาถึงแล้วค่ะ นี่ป้ายสวยๆป้ายงามๆ ที่น้องตุ้งค่ะนี่ก็ปลามาชม